มันปรับ white balance อีกได้ไหมพี่วะกล้องอ่ะมันปรับ white balance อีกได้ไหมเหมือนหน้าจะเหลืองเหมือนหน้าจะแดงแดงไม่ออกไหม test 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 อันนี้ขออนุญาต test เสียงไมค์ก่อนนะอันนี้พี่เนยมันขึ้นไลฟ์สดไหมครับเดี๋ยวให้พี่ว่ากด stream แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวรอแป๊บ test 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 หนึ่งสองสามไมค์ไมค์ตัวที่สองนะครับ test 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 อ๋อมันได้ไมค์แค่สองตัว
เทส เทสหนึ่งสองสามสี่
test test test
ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่ขึ้นครับไลฟ์ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นใช่ไหม
สวัสดีครับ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 ตรงพี่เนทไม่ค่อยโดนไฟตรงพี่เนทไม่ค่อยโดนไฟ
เนทโดน
เอาไฟส่วนตัวดิพี่เนทเอาไฟส่วนตัวไปส่ง
เออหน้ามืดจริงตรงเนี้ยแบบไฟตกอ่ะ